แมงวัน แม่หัวเราะใหม่ดิ เต็มไหมเต็มไหม แลบลิ้นมาด้วยค่ะ แลบลิ้น พอยังคะ ได้บนปาก ตุ๊บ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 อุ้ย ถุยไปทางนู้นสิลูก ถุย เปียกไหม
ลูกคัน
เปียกไหม เปียกแล้วชุดนอนเปียกแล้ว เอ๊ะ
พอแล้ว
เก็บเองเหรอคะ พอแล้ว เก็บเองนะ